อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันนะครับผมในวันที่ 17 สิงหาคม 64 ตรงกับวันอังคารเนาะวันนี้นะฮะก็เริ่มเข้าสู่งวดใหม่วันที่ 2 แล้วนะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมและก็ไปเก็งต่อนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลมาจากเลขเด่นล่างย่าโมออกศึกนะฮะหลายคนก็รอเจ้านี้อยู่เนาะแม่นมากๆเลยนะฮะปากกาสองสีนะครับชุดล่างคนคอหวยอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากเลขเด่น 10 ล่างอาแป๊ะด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลจากเด่นบนนะครับ2ตัวแอดระเด่นเจ้านี้เข้าจริงเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุด 16 สิงหาคมเข้า 0 หลักหน่วยนะครับบนออกมาที่ 750 มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับ1 เดือน 9 64 นะครับมีเลขเด่นนะครับบนจะเป็น 7 และ 6 นะครับ 7 และ 6 แล้วก็ชุดนี้ก็แถมให้เนาะเป็นเลขเด่นหลักร้อยสูตรใหม่นะครับให้มาที่ 208 และ 6 นะครับใครที่ชอบสูตรไหนนะครับผมก็รับเอาไว้ตามต่อกันเลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดระเด่นทั้ง 2 ชุดนะครับมาต่อที่ข้อมูลจากเลขเด่น 10 หน่วยบนนะครับเลขเด่น 10 หน่วยบนทรัพย์เศรษฐีนะครับอาจารย์ด้านนี้ก็ให้แม่นเหมือนกันเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ก็ให้เข้า 5 หลัก 10 ของ 3 ตัวบนและก็นอกจากนี้เข้า 3 หลักหน่วยของชุดล่างด้วยนะครับ ก็มาในงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 1 เดือน 9/64 มีเลขเด่น 10 หน่วยบน 1 2 นะครับ 3 และ 7 10 หน่วยล่างให้มาที่ 1 2 3 และ 7 เหมือนกันนะครับเป็นเลขเด่นทั้ง 10 หน่วยบนล่างเลยตัวเดียวจบนะครับใครที่ชอบของเจ้านี้ทรัพย์เศรษฐีรับเอาไว้ลุ้นกันต่อขอขอบคุณข้อมูลจากทรัพย์เศรษฐีนะครับ มาต่อที่ข้อมูลนะครับจากเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักมาตัวจ้า100,000%แอดเน้นแก้วนั่นเองนะครับเจ้านี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเข้ามาหลายงวดแล้วนะฮะงวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้า 7 หลักร้อยนะครับบนออกมาที่ 7 50นะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับ1เดือน9 64จะมี เลขเด่นบนล่างไม่ปักหลัก2และ3นะครับใครที่ชอบเลข2และเลข3ก็รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างไม่ปักหลักแอดเนนแก้วนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาต่อที่ข้อมูลนะครับจากชุดล่างแล้วก็ชุดสรุปบนล่างอาจารย์กุยเสาะกาวนะครับอาจารย์ท่านนี้ไม่เข้ามา2งวดแล้วแต่ในงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับก็ให้โชคเนาะเข้า32เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุดใครที่มองหาอยู่เนาะจะมีเลขวิ่งล่างตัวเดียว7นะครับเลขวิ่งล่าง7ตัวเดียวในงวดนี้ชุดจับคู่มี75 71 76และกันเบิ้ล77นะครับอันนี้ก็เป็นชุดล่างของอาจารย์กุยเซาะกาวนะครับ และก็ใบนี้เป็นชุดสรุป3ตัวแล้วก็ชุด2ตัวบนล่าง อาจารย์กุยเสาะกาวเหมือนกันเลยนะครับจะมีชุด3ตัวบนนะครับทั้งหมดก็ให้มาตามนี้มี421 412 471 481 489นะครับ674 623 683 679และ472ก็ เท่าที่ดูก็เน้นเฉพาะ4เนาะเป็นเลขเด่นบนในงวดนี้นะครับ ชุด2ตัวบนล่างให้มาที่2 1 1 2 7 1 8 1 8 9 7 4 2 3 8 3และ79นะครับก็เป็นชุดทั้งบนทั้งล่างอาจารย์กุยซอก9ใครที่ชอบชุดนี้ชุดไหนก็รับเอาไว้ ลุ้นกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กุยซอก9นะครับต่อมาก็จะเป็นข้อมูลอาจารย์สุมพยาหงส์อาจารย์มรกตนะครับอาจารย์ท่านนี้เข้าจริงนะครับเข้าจริงก็งวดที่ผ่านมาเข้า0หลักหน่วยนะครับ บนออกมาที่750มาในงวดใหม่ล่าสุดในงวดหน้า1เดือน9จะมีเด่นบน2ตัวเดียวนะครับเด่นบน2ตัวเดียวในงวดนี้นะ2จะมามันก็ต้องลุ้นกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ สุมพยาหงส์มรกตนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบน3สูตรอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง3สูตรเลยนะครับสูตรที่1ให้เข้า0สูตรที่2และสูตรที่3ให้เข้า5นะครับหลัก10เนาะนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับ1เดือน9/64มีเลขเด่นบนสูตรที่1ให้มาที่6 3 8และ9สูตรที่2ก็จะมี2 3 5และ9และสูตรที่3ก็จะมี4 7 8และ1นะครับ ทั้ง3ชุดนี้ไม่ชนกันเลยนะฮะก็ต้องลุ้นกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณเด่นบนไม่ปักหลักนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับผังเลขและก็เลขเด่นเห็นชัดปกผังเลขนะครับเจ้านี้ก็ให้เข้าเหมือนกันเนาะเลขดับก็ถือว่าให้ผ่านและก็เข้าเลขเด่น3ด้วยนะครับงวดที่ผ่านมา16 สิงหาคมดับ3บนเนาะก็ถือว่าผ่านและก็เลขเด่นล่างนะครับเข้า3หลักหน่วยของชุดล่างนะครับล่างออก 2 3 มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับ1เดือน9/64มีเลขดับบนนะครับเฉพาะดับบนเท่านั้น8ตัวเดียวนะครับ8ตัวเดียวในงวดนี้และนะครับและเลขเด่นเห็นชัดปกผังเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักจะเป็น4และ1นะครับใครที่มองหาเลขเด่นเจ้านี้อยู่ก็รับเอาไว้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับและก็เลขเด่นผังเลขนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักหน่วยล่าง เฮียโกนะครับเจ้านี้ก็ให้แม่นเหมือนกันเนาะงวดที่ผ่านมาเข้า3หลักหน่วยของชุดล่างนะครับลากออกมาที่2 3มาในงวดใหม่นะครับงวดหน้า1เดือน9 64มีเลขเด่นหน่วยล่าง0 5 6 7 8และ9เลขเด่นเฉพาะหลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับเฮียโกใครที่ชอบก็รับเอาไว้ลุ้นต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเฮียโกนะครับ เราจะมาต่อที่ข้อมูลของ ปากกา2สีนะครับเจ้านี้ก็ เข้า2ตัวบนเนาะ50ตรงๆเลยนะครับถ้าใครตามก็คงจะรู้ดีเนาะว่า เจ้านี้นะครับให้เข้ามา2งวดติดๆแล้วนะครับ มาในงวดใหม่นะครับ1เดือน9/64นะครับจะมีเลขชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด6ชุดนะครับมี56 49 69 58 41และ61 6ชุดนะฮะและจะเน้นไปที่49และ61 2ชุดนะครับเน้นๆเลยในงวดนี้ใครที่ชอบของปากกา2สีรับเอาไว้ตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากปากกา2สีนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแนวทางเลขวิ่งศาลาพักใจนะครับเจ้านี้ก็แม่นเหมือนกันเนาะเฉพาะเลขวิ่งนะฮะ มาในงวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมาเข้านะครับเลขวิ่งล่างจะเป็น3และวิ่งบนจะเป็น5นะครับ ก็เข้าเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยมาในงวดใหม่งวดหน้า1เดือน9/64นะครับจะมีเลข เด่นหรือว่าเลขวิ่งบนล่างมาที่2 4 7และ8 4หลักด้วยกันนะครับใครที่ตามหาของเจ้านี้ก็มารับเอาไว้เป็นเลขวิ่งในงวดต่อไปเนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก สารพักใจนะครับมาต่อกับข้อมูลของเลขเด่น10ล่างอาแปะประมาณนี้ เจ้านี้ให้เข้ามา3งวดติดๆแล้วเฉพาะเลขเด่น10ล่างเท่านั้นนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดให้เข้า2หลัก10นะฮะล่างออกมาที่23มาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9 64นะครับมีเลขเด่นเฉพาะหลัก10ล่างเท่านั้น0 1 2 3และ5 5หลักเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับใครที่ชอบเลข0เลข1เลข2เลข3และเลข5 10ล่างในงวดนี้รับเอาไว้ตามต่อขอขอบคุณข้อมูลจาก อาแปะประมาณนี้นะครับไปต่อที่ข้อมูลของอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับอาจารย์ท่านนี้หลังจากที่ไม่เข้ามาต่อเนื่องหลายงวดเลยเนาะนะครับแต่งวดล่าสุดก็กลับมาให้โชคนะครับเข้า 2-3 ล่างตรงๆเลยนะครับ มาในงวดใหม่นี้ใครที่ยังตามของอาจารย์ดุ่ยในงวดนี้อยู่นะฮะจะมีเลขชุด2ตัวบนล่าง6ชุดมี 63 73 93 64 74 และ 94 ชุดเน้น 64 74 และ 94 นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ดุ่ยในงวดนี้รับเอาไว้ ลุ้นต่อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับ มาต่อที่ข้อมูลจากเลขเด่นบนตัวเดียวนะครับเลขเด่นบนตัวเดียว @art หรือว่า @art เนาะอาจารย์ท่านนี้เข้าจริงนะครับเข้าจริงเข้า5หลัก10บนออกมาที่750นะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9/64มีเลขเด่นนะครับบนตัวเดียวจะเป็น9นะครับ9เน้นๆเลยนะครับจะมาไหมก็ต้องลุ้นกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอาร์ตนะครับ ถัดไปก็จะมาจากข้อมูลของชุดท้าพิสูจน์ล่างคนคอหวยนะครับเจ้านี้เข้าจริงมาแล้ว2งวดติดๆนะครับงวดใหม่งวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมาเข้า32เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างนะครับ ใครที่ตามก็รับโชคไปเต็มๆเลยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9/64มีชุดล่างทั้งหมดนะครับ10ชุดด้วยกันมี42 44 48 54 74 94 85 88 81และ82นะครับเป็นชุด2ตัวล่างท้าพิสูจน์ล่างคนคอหวยมาลุ้นดูนะครับลงณวันที่17สิงหาคม64หรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากท้าพิสูจน์ล่างคนคอหวยนะครับ ถัดไปก็จะมาจากข้อมูลเด่นล่างสายแข็งย่าโมออกศึกสถิติเจ้านี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับให้เข้ามาแล้วเกือบจะ20กว่างวดเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเข้าคู่เลยนะครับเข้าคู่เลย23ล่างออกมาที่23เนาะนะครับมาในงวดใหม่นะครับใครที่ยังตามของเจ้านี้อยู่นะฮะอย่าลืมเซฟเก็บเอาไว้ให้ดีๆนะครับ ในงวดนี้วันที่ 1 เดือน 9/64 มีเลขเด่นล่าง 1 5 7 และ 9 เลขเด่นล่างเท่านั้นนะครับใครที่ชอบเจ้านี้นะครับก็รับเอาไว้ลุ้นดูเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างย่าโมออกศึกนะครับ